ที่นี่เขาไม่มีเวลาใส่ข้าวเข้าใจไหมเขาจะใส่แต่ปัจจัยห้าบาทสิบบาทหรือบางทีก็ยี่สิบแค่นั้นละโยมจ้า
ใช่เพราะหนูก็บอกว่าหนูหนูไม่เคยเห็นพระที่ไหนอาเที่ยงแล้วเขายังบิณฑบาต
ถูกต้อง
หนูอยู่ที่นี่สามสี่ปีหนูก็เห็นตลอดไงแต่หนูก็
อืม ใช่
เห็นแค่เฮ้ยแปลกนะทำไมที่นี่เขายังเดินอย่างนี้
เนี่ยอาจารย์อาจารย์ถึงต้องห้อยห้อยเพราะอะไรรู้ป่ะที่ห้อยเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่ากันกันคอรหาแล้วกันญาติโยมถาม ที่นี่เขาไม่มีเวลาใส่ข้าวเข้าใจไหมเขาจะใส่แต่ปัจจัยห้าบาทสิบบาทหรือบางทีก็ยี่สิบแค่นั้นละโยมจ้า
ใช่เพราะหนูก็บอกว่าหนูหนูไม่เคยเห็นพระที่ไหนอาเที่ยงแล้วเขายังบิณฑบาต
ถูกต้อง
อภัยนะ
ที่ ที่นี่เขาไม่มีเวลาใส่ข้าวเข้าใจไหมเขาจะใส่แต่ปัจจัยห้าบาทสิบบาทหรือบางทีก็ยี่สิบแค่นั้นละโยมจ้า
ใช่เพราะหนูก็บอกว่าหนูหนูไม่เคยเห็นพระที่ไหนอาเที่ยงแล้วเขายังบิณฑบาตหรือว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงถูกไหม
ถูกต้อง ไม่ใช่เที่ยง <laughs> บอกก็สิบโมงกว่า
ใช่อันนี้ ไม่คือสิบโมงกว่าแต่หนูจะเห็นแค่แบบว่าแปดเก้าโมงเขาจะเข้าวัดอ่าแล้วที่นี่เขาก็ไม่มีปัจจัยไม่มีอาหารถูกไหมอาจารย์แล้วเขา
เออ อืม ใช่
เขามีแต่ปัจจัยหนูก็เลยถามเออทำอาจารย์พักที่ไหนอะไรยังไงหนูอยากรู้เพราะหนูเอาหนูศาสนาพุทธหนูคนไทยเหมือนกันเนาะเออ
อ่าใช่เข้าใจอยู่
เพราะหนูจะเห็นตลอดหนูมาอยู่หนูอยู่ที่นี่สามสี่ปีหนูก็เห็นตลอดไงแต่หนูก็
อืม ใช่
เห็นแค่เฮ้ยแปลกนะทำไมที่นี่เขายังเดินอย่างนี้
เนี่ยอาจารย์อาจารย์ถึงต้องห้อยห้อยเพราะอะไรรู้ป่ะที่ห้อยเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่ากันกันคอรหาแล้วกันญาติโยมถามเรื่องเรื่อง
แล้วอาจารย์วัดอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่นี่
ที่ไหนนะคะ
อยู่วัดเทพนนทิพย์นี่
ตรงไหนอะคะอาจารย์
คลองน้ำใสรู้จักไหม
อ่าสี่แยก
อ่า
ไฟแดงวัดขาวสะอาด
ใช่คลองน้ำใสอะจ้ะ
แล้วพ้นไปอีก
ใช่พ้นไปอีกก็เจอแล้วจ้ะ อืม
แล้วอาจารย์มายังไงคะ
มารถติทำมารถทุกวัน
เขามาส่งเหรอคะ
ฮะ
เขามาส่งเหรอคะ
ใช่มาส่งมารถทุกวันแหละจ้ะ
อาจารย์กลับวัดตอนไหนคะ
ฮะก็นี่จะกลับแล้วเนี่ยนี่อาตมานี่เบอร์นี่พบก็กลับแล้วเนี่ยออกไปนี่ก็กลับแล้วทุกวันแหละ
กลับ